ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຈະພາມາລວຍຄວາມຮູ້ຄູ່ຄວາມສຸກກັບປຶ້ມຫົວນີ້ເລີຍ ກ້າที่จะถูกเกียดนั่นเองเนาะ ถือว่าเป็นปึ้มที่จันสุดายกให้ number หนึ่งไปเลย หลังจากที่ว่าเป็นคนคนหนึ่งเนาะที่ว่ามักอ่านปึ้ม ยอมรับว่าตนเองนี่อ่านมาหลายร้อยหัว และปึ้มนี้ยกให้เป็น number หนึ่งแบบโดนใจสุดๆเลย เป็นปึ้มที่แบบว่าให้ตนเองนี่ได้ค้นพบความสุขและให้เข้าใจโลกอย่างแจ่มแจ้ง ก็ต้องยกความดีนี้ให้กับหลานสาวนั่นเอง เพราะว่าหลานสาวแนะนำว่า เอ้ยข้อยอ่านปึ้มหัวนี้คักเลยเฮ็ดให้ข้อยมีความสุขเลย แล้วก็เฮ็ดให้ข้อยเข้าใจได้หลายๆอย่าง เจ้าอ่านแล้วว่าว่าซั่นซื้อปึ้มหยังก็ลองถามแล้วเพิ่นบอกว่าปึ้มหัวนี้ก็ลองว่าไปซื้อมาอ่านเบิ่ง เมื่ออ่านไปแล้วเนาะรู้สึกเลยว่าถูกปัดตบหน้าซ้าย ตบหน้าขวา ตบขึ้นเทิงลงลุ่มเข้าใจแบบกระจ่างแจ้ง เพราะว่าจากเมื่อก่อนที่เป็นคนมักคิดว่า แบบคิดกังวลเล็กๆน้อยๆใส่ใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็คิดย้านผู้นั้นสิคิดจั่งซั้นจั่งซี้เป็นหยังผู้นั้นเขาคือเว้าเฮาแนวนั้นแนวนี้เป็นหยังคือเฮาแบบบ่ง่ายๆซะแบบว่าเอาความสุขไปฝากไว้กับคนอื่น หรือเฮ็ดหยังก็ตามตามใจ หรือว่าคิดแคร์กับว่าผู้อื่นสิคิดจั่งใดกับเฮา หลังจากที่อ่านปึ้มหัวนี้เฮ็ดให้ให้ค้นพบความสุขแล้วก็เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเป็นนำเฮาเฮากำหนด ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเลือกเองบ่เฮาอยากมีความสุขความทุกข์แล้วก็เฮ็ดให้เข้าใจความรู้สึกว่าเป็นหยังตัวเองคือแบบช่วงที่ใจร้ายบ่เป็นหยังมันญ้อนหยังสาเหตุอันใดนั่นเองเนาะปึ้มหัวนี้แบบได้คำตอบหลายถือว่าเป็นปึ้มที่สุดยอด ก้าที่จะถูกเกียดภาษาลาวก็กล้าที่จะเขาซังว่าซั่นเนาะและจะเฮ็ดให้เฮานั้นฮักตัวเองหลายขึ้นเพิ่นบอกว่าค้นพบทางลัดสู่ชีวิตที่ดีขึ้นด้วยเคล็ดลับการพัฒนาตัวเองที่ถูกเก็บเอาไว้หนึ่งร้อยปีซึ่งเขียนโดยคิซิมิ อิซิโร่แล้วก็โคกะฟูมิทาเกะนั่นเองเนาะแปลโดยวีเลิร์นนั่นเองเนาะถือว่าเป็นภาษาไทยแต่ว่าเฮากับภาษาไทยภาษาลาวเนาะอ่านเข้าใจกันได้ และอ่านก็รู้สึกโอ้ยได้ความรู้แล้วก็ขอบใจคุ้มค่าหลายกับปึ้มหัวนี้เพราะว่ายอมรับว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองเลยเฮ็ดให้ตัวเองนี่ค้นพบความสุข มีความสุขหลายขึ้นและหลายคนอาจจะบอกว่าที่ข้อยเฮ็ดแบบนั้นบ่ได้แบบนี้บ่ได้นี่มันมาจากต้นทุนของตนเองชีวิตบ่คือกันข้อยเป็นปลาสิไปบินได้จั่งใดข้อยเป็นนกสิลอยน้ำจั่งใดปึ้มตัวนี้บอกเลยว่าให้คำตอบเลยว่า เจ้าสิเป็นหยังสิทุกข์สิสุขเป็นนำเจ้านั่นเองเนาะบ่ได้เป็นนำไผอันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่เชื่อมโยงแล้วมาบอกว่าข้อยเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพราะตนเองเฮ็ดบ่ได้บ่สำเร็จ และปึ้มหัวนี้ก็จะบอกว่า อย่าเชื่อเรื่องแผลใจหรือเรื่องอดีตหลายคนอาจจะบอกว่าข้อยซังผู้นั้นก็ญ้อนเขาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้แนวนั้นแนวนี้ปึ้มหัวนี้บอกเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างตัดออกไปเลยบ่มีหยังที่สามารถเฮ็ดให้เราทุกข์หรือสุขได้นอกจากตัวของเราเองให้เราเข้าใจแล้วเนาะว่าอดีตบ่สามารถเฮ็ดหยังเราได้ และหลายคนก็เชื่อว่าข้อยเองนี่เปลี่ยนแปลงบ่ได้เพราะข้อยเป็นแบบนี้มาแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็จะบอกว่าแผลใจหรือความเจ็บของเราบ่มีอยู่แท้บ่มีอยู่จริงว่าซั่นซะเนาะและทุกคนเองเป็นคนที่ปั้นแต่งความเจ็บปวดความใจร้ายขึ้นมาเองสร้างออกมาเองแล้วก็ดึงอันอื่นมาเชื่อมโยง และพร้อมบอกว่าเฮาเป็นคนที่จะเลือกมีความสุขมีความทุกข์เอง และเฮาก็สามารถกำหนดความสุขได้ทุกวินาที พร้อมเพิ่นยังบอกว่าความทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหมดทั้งปวงแม่นล้วนแล้วเกิดมาจากความสัมพันธ์ สัมพันธ์หมายถึงว่าการรู้สึกพบพ้อพบปะได้รู้จักฮักแพงอหย่างประมาณนี้ล่ะ <laughs> คล้ายๆกับว่ายิ่งเฮาได้ไปพบหลายเท่าใดไปสร้างปฏิสัมพันธ์มิตรสหายเพราะบางคนอาจจะบอกว่าถ้าอยากมีมิตรไมตรีที่ดีต้องรู้จักหลายๆเนาะเพิ่นบอกว่าความทุกข์ทั้งหมดทั้งปวงเกิดจากความสัมพันธ์ที่เฮารู้จักพบพ้อย้อนหยังมันจึงเป็นความทุกข์มันมีคำตอบในปึ้มหัวนี้ย้อนการเปรียบเทียบหลังจากเปรียบเทียบแล้วก็รู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าก็เฮ็ดให้ตัวเองเป็นทุกข์ว่าซั่นซะและก็อีกหลายๆอย่างนั่นเองเนาะอยู่ในปึ้มหัวนี้เพิ่นบอกว่าหลายคนเนาะบางทีรู้สึกต่ำต้อยหรือบ่รู้จักสิเอาหยังมาเป็นข้ออ้าง เสื่อมโยมก็จะดึงเอาความทุกข์ความเจ็บปวดมาอ้างเช่นว่า เจ้าบ่เข้าใจข้อยดอกที่ข้อยเป็นทุกมื้อนี้ย้อนหยังเพราะข้อยทุกข์เจ้าบ่มีทางเข้าใจข้อยดอกนะอ่ะยกเอาเหตุผลประเด็นที่แบบว่าถ้าเจ้าบ่เป็นข้อยเจ้าบ่เข้าใจดอกเขาเอิ้นว่ายกความทุกข์ขึ้นมาเป็นข้ออ้างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเหนือกว่าเพิ่นจะบอกว่ามวลมนุษย์ทุกคนเนาะแม่นต้องการการยอมรับและเหนือกว่าฉะนั้นหลายคนพยายามเฮ็ดไขว่คว้าให้ตามใจนู่นนี่นั่นเพื่อตัวเองเป็นที่ยอมรับเลยเป็นความทุกข์และปึ้มหัวนี้ก็ยังเฮ็ดให้ได้ค้นพบว่าเฮาสามารถเฮ็ดได้สิ่งที่เฮาฮักเฮามักได้และเฮาสามารถกล้าที่จะใช้ชีวิตกล้าที่จะเฮ็ดสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเฮ็ดทุกอย่างกล้าเฮ็ดไปหมดโดยที่บ่ต้องคิดว่าคนอื่นสิคิดจั่งใดนำเฮาเพียงแต่เฮาคิดใส่หัวใจของเฮาเองแล้วก็ให้เข้าใจว่าในโลกใบนี้นะบ่มีผู้ใดสิสนใจเจ้าไปกว่าโตของเจ้าเองและบ่มีผู้ใดสิจะสูงเจ้าต่ำเจ้าตุ้ยเจ้าจ่อยเจ้าขาวเจ้าดำผู้ใดเฮ็ดได้มีแต่ตัวของเจ้าเองทุกอย่างเฮาสามารถปรับเป็นได้ปึ้มหัวนี้ไขปริศนาไขความสุขหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้แบบว่า <sighs> เข้าใจเลยเนาะและเหมาะถามว่าเหมาะกับไผเหมาะทุกรุ่นเลยทุกเพศทุกวัยที่ว่าต้องการการพัฒนาตนเองต้องการค้นหาความสุขต้องการที่จะรู้ว่าชีวิตเป้าหมายแท้ๆเฮาแม่นหยังเพิ่นจะบอกว่าเป้าหมายชีวิตก็คือการได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมและเฮ็ดให้เฮามีความสุขคล้ายๆคือเฮาจะรู้สึกว่าเฮามีคุณค่าก็ต่อเมื่อว่าเฮาได้สร้างสิ่งดีๆหยังให้แก่สังคมหรือสิ่งใดที่มันเป็นคุณค่าให้เฮามีความภาคภูมิใจนั่นเองเนาะถือว่าโอ้ได้ข้อคิดหลายสุดยอดเลยเนาะและนอกจากนี้เพิ่นยังบอกว่าให้ตัดเรื่องของคนอื่นๆหันไปและก็อย่าใช้ชีวิตตามความคาดหวังของผู้อื่นเพราะบางคนว่าเอ้าเขาเฮ็ดจั่งซี้แล้วเขาสิคิดจั่งใดอ่านี่แปลว่าเจ้าบ่ได้ใช้ชีวิตในตัวของเจ้าเนาะพอเจ้าใช้ชีวิตของตัวเจ้าเจ้าจะคิดถึงหัวใจของเจ้าและจะอยู่ในบนพื้นฐานถึงความดีความถูกต้องหรือสัจธรรมเท่านั้น ແລະນອກຈາກນີ້ປຶ້ມຫົວນີ້ຍັງບອກວ່າ ເປົ້າໝາຍສູງສຸດຂອງມວນມະນຸດນັ້ນເອງເນາະ ກໍຄືການກ້າທີ່ຈະເຮັດຫຼາຍໆຢ່າງໃຫ້ຕົວເອງໄປສູ່ເປົ້າໝາຍຂອງຕົນເອງ ແລະກໍພ້ອມທີ່ຈະມີຄວາມສຸກໃນທຸກວິນາທີ ຖືວ່າປຶ້ມຫົວນີ້ເນາະຄັກສຸດຍອດຫຼາຍ ຖ້າຜູ້ໃດທີ່ວ່າຕ້ອງການຢາກຈະພັດທະນາຕົນເອງ ຢາກຈະມີຄວາມສຸກ ຢາກຈະຄົ້ນພົບຕົນເອງ ຢາກຈະເຂົ້າໃຈໂລກ ເຂົ້າໃຈມວນມະນຸດ ເຂົ້າໃຈທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ສາມາດອ່ານປຶ້ມນີ້ໄດ້ເນາະ ຮັບຮອງວ່າທ່ານຈະເປີດລ່ວງ ເປີດໂລກທີ່ກວ້າງຂຶ້ນ ແລະກໍມີຄວາມສຸກຫຼາຍຂຶ້ນ ຝາກໄວ້ກ້າที่จะถูกเกียดนั่นเองเนาะ ມື້ນີ້ເຮົາມາລວຍຄວາມຮູ້ນຳກັນເນາະ ລອງອ່ານເບິ່ງແລະທ່ານຈະຮູ້ວ່າ ຄຸ້ມຄ່າເຫຼືອເກີນ.